สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้อยู่กับช่อง YSNDP ครั้งหนึ่งนะครับผมวันนี้ก็ มาอยู่ในดัน 100 dungeon นะครับผมเป็นดันที่ครบ 100 dungeon จะมา 1 ครั้งนะครับ เป็นดันของยูนิคอร์นเนาะมันจะเขียนว่า100 dungeon ใช่ไหม ก็คือ 100 dungeon ของเขาก็หมายถึงว่าตั้งแต่ดันที่ 1 จนถึงดันเนี้ยนะครับเป็นดันที่ 100 นะครับเขาก็เลยมา ฉลองให้ตัว เจ้ายูนิคอร์นมาแล้วกันนะครับพูดเลยว่าดันนี้เป็นดันที่ไม่ควรพลาดจริงๆครับถึงแม้ว่าจะมีตัวยากที่สุดในดันนี้คือเจ้าเล็บยาวกับ พีโกมัสแต็กนะครับผม เจ้าหมูป่าก็มีแต่ว่าหมูป่าในที่นี้คือมัน ยังไม่ค่อยโหดนะผมว่า ความคิดผมคือหมูป่ายังไม่ค่อยโหดนะครับสำหรับผมนะเพราะมันยังมีโบล่านะครับเอาไว้ล็อก ขาเขาไว้ได้ใช่ไหม ทีนี้นะครับผมเดี๋ยวผมจะต้องเอายาตีแรงไปด้วยวันนั้นผมชอบลืมไปไง ชอบลืมเอาไปนะครับแล้วก็จะเอายาวิ่งเร็วไปด้วยนะวันนี้ขอวิ่งไวๆหน่อยแล้วกันนะครับ โอเคหลังจากนั้นเราก็ไปลงไปเลยดีกว่าอ้าวลืมบอกว่าของเทคหลักเป็นอะไรนะ ของเทคหลักในกล่องเทคหลักนะครับผมก็จะอยู่ในก็จะเป็นตัวของ เทคนะครับเป็นโล่เทคนะครับผมแล้วก็จะเป็นตัวของ เครื่องผลิตไฟเทคนะครับผม generator นะแล้วก็ปืนลูกซองนะครับปืนลูกซองอันนี้เป็นระดับสีฟ้านะครับเป็นบูปินระดับสีฟ้าปืนค่อนข้างที่จะแรงนะครับผมและก็จะเป็นตัวของเสื้อเทคนะครับผมโอเคประมาณนี้ละกันเนาะโอเคก่อนอื่นนะครับผมใครที่ยังไม่ติดตามแฟนเพจ YSNDP นะครับผมขอให้ท่านผู้ชมเสียเวลาสักแป๊บหนึ่งนะครับไปกดติดตามแฟนเพจให้หน่อยนะครับผมแฟนเพจ Facebook เนาะเพราะว่าต่อจากนี้ผมมีข่าวสารอะไรผมมีแผนที่อะไรผมจะไปโพสต์ลงในเพจ Facebook นั่นเองนะครับผมช่วยไปติดตามกันหน่อยเนาะและถ้าเกิดผมจะไลฟ์นะครับผมอาจจะไม่ได้ไลฟ์ใน YouTube แล้วนะครับเพราะว่ามันมีบางตัวเกมนะครับที่ไม่สามารถไลฟ์ใน YouTube ได้ผมก็จะเข้ามาไลฟ์ในเพจ Facebook แทนนั่นเองนะครับผมแล้วก็ใครอยากเข้า Discord นะครับสามารถเข้า Discord ได้ลิงก์ที่ทิ้งไว้ข้างล่างนี้เลยนะครับใต้คลิปนี้เลยเนาะถ้าเกิดใครอยาก donate หรือเอ๊ะ เสียงอะไร เสียงอะไร อ๋อ มั่ว โอเคครับตอนนี้ผมก็มีปุ่มนะครับผมสำหรับ Super Chat นะครับหรือว่าแล้วก็สมัคร member นะแต่ว่าสมัคร member นี่ยังไม่มานะน่าจะยังไม่มานะครับแต่ถ้าเกิดใครอยาก Super Chat นะครับใครอยากขอบคุณหรือใครอยากเป็นกำลังใจนะครับสามารถส่งเป็น Super Chat เข้ามาได้เลยนะครับไปที่ปุ่มหัวใจนะครับปุ่มหัวใจที่เป็นรูป คำว่าขอบคุณอะไรเงี้ยนะครับผมก็สามารถกดเข้ามาได้นะครับผมเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับแล้วก็ใครอยากสมัคร member นะครับเดี๋ยว member มาผมจะมาแจ้งอีก member มันไม่รู้ว่าจะมาวันไหนนะครับแต่ถ้าเกิดมาแล้วเดี๋ยวผมจะแจ้งให้ท่านผู้ชมทราบอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะครับผมอ่ะ โอเคไปเดี๋ยวเราลงดันกันดีกว่านะครับผม วันนี้อย่าลืมเอาโบล่าไปด้วยทุกคนเนี่ยโบล่าเป็นแบบนี้นะครับผมโบล่านะครับไป let's go ไปเลยนะครับผมนี่เราเข้าไปเลยนะครับ ด่านนี้ก็เราจะเกิดตรงนี้นะครับให้เราขึ้นไปข้างบนนะครับเพื่อที่จะไปเอาของ ต่างๆนะ เดี๋ยวข้างบนอยู่ฝั่งไหน โอเคข้างบนอยู่ฝั่งนี้นะครับ มา ตรงนี้จะยังไม่มีกับดักใดๆทั้งสิ้นนะครับผมเป็นดันที่ถือว่าโอเคเลยนั่นไงประตูเห็นไหมถ้าเราเจอประตูให้เราขึ้นมาอย่างเงี้ยโอ้มีจาบาด้วย โอเค กล่องนี้เราก็จะเก็บนะทุกคน นะครับเราก็จะเก็บเอาอันนี้เป็นกล่องยานะครับไม่ต้องอะไรมาก โอเคแล้วตรงนี้ก็จะสามารถเดินเข้าไปได้เลยนะครับผม เราหลงปะเนี่ยทำไมเรารู้สึกเดินแปลกๆอ๋อไม่หลงไม่หลงถูกแล้ว มันมีกล่องมากมายนะครับใครจะเก็บก็ได้หรือไม่เก็บก็ได้แล้วแต่นะครับแต่ผมขออนุญาตไม่เก็บแล้วกันเพราะว่าดันมันค่อนข้างที่จะ ใหญ่นะครับ โอเคมีอ๋อมีด้วงด้วย ด้วงแสง โอเคมาเดี๋ยวเรามารับกำแพงนี้กันนะครับกำแพงนี้น่าจะต้องรอ slow ก่อนนะ รอ slow แล้วมานับกันนะครับผมอ่ะ ไปเดี๋ยวเรารอ slow สักครู่หนึ่งนะครับ slow แล้วนะโอเค ผมเรียกว่า slow แล้วกันเนาะอ่ะ1นะครับ2 3แล้วก็3 4 5 6 7และ8ครับผมอ่ะ7แล้ว8นะ1 2 3 4 5 6โอเคจะมี5 6แล้วก็จังหวัด7 8นะครับผมอ่ะ1 2 3 4 5นะครับผมแล้วก็รอ6 7และ8แล้วก็ตึ้มเป็นไงโอเคถือว่ารอดแล้วนะครับ บางทีผมก็พูดแล้วผมก็ลิ้นพันไปด้วยนะ โอเคมาแล้ว ปึ๊บปึ๊บปึ๊บมาตรงนี้นะครับผม ตรงนี้มีกล่องนิดหน่อยเราก็เก็บได้นะครับผม มีด้วงมีจาบาถ้าเกิดว่าโชคดีหน่อยจะเห็น เฮ้ยไม่ใช่ ยูนิคอร์นดิหรือยูนิคอร์นวะ อาจจะเป็นยูนิคอร์นเลยนะตามทางอ่ะม้าลายวะไม่ใช่อ๋อไม่ใช่ยูนิคอร์นเป็นม้าลายธรรมดา โอเคโอเคไม่เป็นไรนึกว่าเป็นไอ้นั่นเฮ้ยเมื่อกี้เราได้อะไรมา เป็นอ๋อชุดเกราะธรรมดา ยังไม่ได้อะไรนะครับผมไป เดี๋ยวเราลงกันนะครับผมเดี๋ยวเราลงตรงนี้เลยนะครับเพราะว่าห้องตรงนี้เป็นห้องที่เราจะต้องลงไปข้างล่างนะเพื่อไปเอากุญแจนะครับห้องนี้เป็นห้องของยูนิคอร์นนะครับถ้าเกิดใครอยากได้ยูนิคอร์น ผมย้ำก่อนนะถ้าเกิดใครอยากได้ยูนิคอร์นนะครับให้ทำการ save ตรงจุดนี้ดีๆนะครับถ้าคุณพลาดไปฟันเขานะครับตอนที่เขาเป็นซากแล้วคุณไปฟันให้เขาซากหาย เราจะไม่ได้ชิปมาชุบนั่นเองนะ โอเคม้ายูนิคอร์นจะวิ่งหนีเรานะครับผมค่อนข้างที่จะไวด้วยนะครับ เราน่าจะวิ่งไม่แทบจะไม่ทันมันเลยแหละนี่ครับทันแล้ว1ตัวนะครับ นี่ครับโอเคแล้วเราก็รีบเก็บชิปเลยนะฮะกดที่ตัวเขาแล้วกด take all นะครับนี่ประมาณนี้เขาจะวิ่งหนีเราไปเรื่อยๆนะท่านผู้ชม เก็บได้ปะเนี่ย อ้าวทำไมเก็บไม่ได้ โอเคเก็บได้แล้ว ไปไหนแล้ววะ ทุกคนไปไหนอะ ทุกคน บั๊กเหรอหรือไง เอ๊ะ เดี๋ยว หาไม่เจออ่ะอ๋อนี่ อุ้ยหลุดไปนู่น หลุดไปข้างนอกเหรอ แง่ไม่ได้เลย มาแล้วเอาตัวใหม่ก็ได้ไม่เป็นไร มา วิ่งได้จับวิ่งได้จับ มาน้อง มาน้อง เอ้ยเอ้ยอ๋อมีแค่2เวฟทุกคน6ตัวนะ ทุกคนนี่ยูนิคอร์นให้ทุกคน6ตัวทุกคน โคตรดีเลย ฝูงยูนิคอร์น ผมบอกเลยว่ามันแน่ฮะใครที่ได้ลงดันนี้แล้วมายูนิคอร์นอ่ะ โคตรมันผมบอกเลย ท่านผู้ชมจะได้ทั้งหมด6ตัวนะครับ แต่อีกตัวหนึ่งผมไปไหนวะทุกคน น่าอยู่ข้างนอกน่าจะกระเด็นไปข้างนอกปะ นี่ไงอยู่นู่นนู่นนู่นนี่กระเด็นมานี่ โอ้ยผมได้ทั้งหมด6ตัวเลยอ่ะ ใช้128ในการชุบนะโอ้โห โคตรแพงนะท่านผู้ชม แพงจัดทุกคนบอกเลย ข้างหน้านี้ก็จะมี เป็นจุดลาวาจัมป์นะครับผมเราก็ อยาก save นะแต่ผมรู้สึกว่าแบบ ของผมน่าจะกระโดดได้หรือว่าผม save ดีกว่าเนาะเอ้ยกล่องกระสุน สวย สวัสดีออกไปออกไปออกไปกล่องกระสุนอยู่ทางขวา โอเคอันนี้น่าจะเป็นจุดกระโดดอ้าว อยู่ไหนจุดกระโดด ยังไม่ถึงเหรอเอายังไม่ถึงยังไม่ถึง เฮ้ยอะไรอ่ะ อะไรอ่ะม้าติดบั๊ก ผมต้องช่วยเขานะไม่งั้นเขาจะติดบั๊กอย่างนี้จนเราไปไหนไม่ได้นะครับอ่ะจุดลาวาจัมนะครับเดี๋ยวเราผมขออนุญาตออกไป save แล้วกันเพื่อความ เขาเรียกว่าอะไรเพื่อความแบบว่าไม่ประมาทแล้วกันนะโอเคครับผมขออนุญาตออกไป save สักครู่ครับโอเคครับไปกันเลย โอเคครับผมท่านผู้ชมหลังจากที่เรากลับมาจาก save นะครับก็จะมาอยู่จุดกระโดดลาวานะครับ โอเคเดี๋ยวเราจะมากระโดดกันเลยนะครับผมก็มาอยู่จุดนี้นะครับยืนตรงนี้เนาะแล้วก็เล็งไปที่กำแพงนะครับทางขวามือเนาะ โอเคครับผมแล้วก็กระโดดครับผมปล่อยมือนะทุกอย่างก็คือกดแค่ทีเดียวพอกดกระโดดทีเดียวพอแล้วปล่อยมือเลยนะครับ เพื่อที่จะไม่ให้การเพื่อการ auto run นะครับ ผมปิดไปแล้วแหละแต่ว่าก็ไม่รู้ว่ามันไม่ใช่ auto run แบบเหมือนแบบเราเดินแล้วมันก็จะเดินตามตกไปได้อะไรอย่างงี้นะครับก็ยืนตรงนี้ก็ได้นะครับผมแล้วก็เล็งไปกลางๆเลยครับผมแล้วก็กดวิ่งนะครับ ไป ปึ๊บนี่กลางๆตรงนี้พอก็ได้แล้วแต่นะครับผม และหลังจากนั้นตรงนี้ก็จะเป็นห้องของคุณอาเจนทวิสนะครับผมใช่ปะผมอ่านถูกปะ อาเจนตาวิสนะครับผม แล้วเราก็จะเป็นเพิ่มระดับด้วยนะครับแล้วก็ตีไปหนึ่งทีไม่โดนนะเอาแล้ว ยากเนาะ <laughs> ยากแล้วทุกคนรู้สึกยากเลยนะ มันบินอยู่นั่นนะ โอเค นี่ดับไปเลยครับน้อง เอามาอีกมาอีกสิมาอีกสิ นี่แน่มาครับผมมีเวฟ4ตัวนะจริงๆก็คือมันบินสูงนะครับห้องนี้มันบินสูงไปนิดนึงผมก็เลยใช้ปืนยิงนะครับโอเคครบแล้วนะครับผมตรงนี้ก็จะไม่มีอะไรแล้วนะครับ ก็จะมีห้องโดโด้ข้างหน้าแต่ว่าเราก็จบแล้วมา ไปกันต่อครับนี่ตรงนี้นะครับเป็นจุดเทคลองนะครับผมอย่าลืมเอานะ โอเคได้มาเป็นอะไรวะสโลปเหรอ นี่ตัวนี้ก็จะเป็นตัวของ พรีเมียมชิ้นที่1นะครับที่เราจะต้องเจอนะครับเฮ้ยโอ้โหได้เตียง9ชั่วโมงด้วยโคตรเจ๋ง ต่อไปเป็นห้องของคุณโดโด้นะครับผมห้องของคุณโดโด้ก็จะ อ้าวอันนี้เราเข้ามาแล้วดีกว่า เราเขาจะพุ่งใส่เรามั้ง เขาจะพุ่งใส่เรานะครับผม เราก็ฟันไปเลยนะครับ โอ้ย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  อะไรครับเนี่ย มันไม่มีชิปนะโดโด้ตัวใหญ่อะครับผมไม่มีชิปอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าผมอยากทำนะแต่ว่าจริงๆก็ผมอยากทำนะถ้าผมว่างนี่ผมทำแล้วนะ โอ้ยโอ้ย ยังไงครับน้องจริงๆแล้วผมอยากทำมากนะไอ้โดโด้ร่างยักษ์อย่างเงี้ยแล้วก็เอาไปขี่อ่ะ คือมันไม่มีอะไรในตัวหรอกแต่แค่เราเอาไปขี่มันก็ถือว่าเจ๋งแล้วอ่ะ มันเป็นสิ่งที่ชาวอาร์คต้องทำนะ อันนี้คือผมบัญญัติขึ้นมาเองนะ <laughs> ไม่มีใครบัญญัติหรอกผมรู้สึกว่า มันมีให้ทำแล้วมันยากด้วยนะทุกคนไม่ใช่ว่าใครจะทำเอ้ยต้องพูดว่าใครจะทำก็ได้แต่ว่าต้องมีความอดทนในตัวเองสูงนิดนึงนะครับ ต้องมีความอดทนตัวเองในตัวเองสูงนิดนึงนะครับ โอเคห้องนี้ก็จบเป็นที่เรียบร้อยครับผมแล้วเราก็จะขึ้นไปเอากุญแจกันนะครับที่อยู่ห้องนี้ สวัสดีเจ้าม้าลายซีบรา ไป let's go อ๋อได้ที่ขี่อีกแล้ว นี่ไงเจ้าด้วงไปเราได้กุญแจแล้วทุกคนหลังจากนั้นผมจะขออนุญาตกลับไปเลยแล้วกันนะ แล้วเราก็จะ ไปที่จุดเกิดกันเลยนะครับผม ไป let's go ผมจะไม่ตัดคลิปอะไรทั้งนั้นนะเพราะว่าท่านผู้ชมบอกว่าไม่ตัดดีแล้วฮะพี่เพราะว่าพวกผมจะได้ดูกันยาวๆแล้วทีนี้พวกผมก็จะได้รู้เลยว่าพี่เดินทำอะไรบ้างตลอด ทั้งคลิปนะครับผมก็ตรงนี้ก็จะเป็นจุดกระโดดอะไรอย่างนี้นะครับทุกคนจะได้ดูด้วยนะ โอเคผมน้ำหมด อ๋อลืมไปว่าดันนี้เป็นดันร้อนนี่หว่าใช่ไหมหรือว่าไม่ใช่วะผมก็ไม่ได้ดูด้วยนะครับ มาเราก็กระโดดไปตรงนู้นนะครับผมเล็งที่เดิมนะไปครับ let's go ปึ๊บปุ๊บโอเคแล้วตรงนี้นะครับแล้วก็วิ่งไปเลย ปึ๊บ โอเคแค่นี้นะครับผมหลังจากนั้นผมขออนุญาตใส่เป็นชุดตัวของชุดเทคละกันนะครับเพื่อวิ่งเนาะ โอเคแล้วก็นี้ก็ใส่วิ่งไปเลยนี่ มาดูก่อนว่าผมถึงไหนแล้ว โอเคเดี๋ยวไปตรงนู้นต่อนะครับ เอ๊ะไม่ใช่ผิดทางไปตรงนี้นะครับแล้วก็ มุ่งยาวสู่ข้างบนเลยฮะ ไป let's go วิ่งอย่างไวอ่ะโอ้โห เท่าไหร่อ่ะความเร็วตอนนี้ ความเร็วอยู่ที่155นะแต่ก็บวกไอ้พวกนี้ขึ้นไปอีกโอ้โห ไวจัดดูดิ ผมเก็บกล่องไปเลยผมไม่สนด้วย ได้ยา energy มาฮะ โอเคตรงนี้ก็จะไม่มีกับดักใดๆนะ ถ้าจำไม่ผิด เฮ้ยทำไม เอ๊ะทำไมตุย ทำไมม้าตรงนั้นตุยอ่ะ อ้าวมันบั๊กอะไรหรือว่าตรงนี้เป็น จุดกำแพงเหรอ ไม่มันยังไม่ถึงไม่ใช่เหรอ ยังไม่ถึงอ้าวทำไมม้าตุยงง โอเคตรงนั้นกำแพงตึ้มตั้มนะครับรอจังหวะนะครับผม มารอจังหวะพอรอจังหวะสโลว์พอ จังหวะสโลว์แล้วครับผมนับ 1 2 3อ่าฮะ4 5โอเครู้แล้วจังหวะไหน6 7และ8โอเคต่อไปแค่4เป็น5 6นะครับ1 2 3 4 5และ6โอเคไป ตอนนี้เราก็จะกลับไปที่จุดเกิดของเรานะครับผมแต่ผมยังไม่ save หรอกนะครับ จุดเกิดผมก็ยังไม่ save เหมือนเดิมนะครับเพราะว่ามันยังไม่มีอะไรให้ save เนาะแล้วผมไม่อยาก save บ่อยด้วยหลังๆมา มัน save บ่อยเกินไปนะครับผมรู้สึกว่าไม่ค่อยชอบเท่าไหร่เหมือนกัน ปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอเคห้องต่อไปจะเป็นห้องของคุณ พิโกมัสแต็กนะครับผมพิโกมัสแต็กก็จะเป็นตัวที่แบบ เรียกว่าเป็นหัวขโมยชั้นดีนะครับ โอเคถ้าเป็นหัวขโมยชั้นดีเราจะต้องทำการนะครับ เราจะต้องทำการใส่ชุดตัวนี้ แล้วทำการทุกอย่างนะครับ เก็บไว้ในนี้ให้หมดนะครับ อย่าให้เขาขโมยแม้แต่อย่างเดียวนะครับ แล้วก็ drop ไปเลย อุ้ย ไม่ใช่ไม่ใช่ เราก็ต้อง drop all ใช่ไหมมีเวลากี่นาที เดี๋ยวกันนะ มีเวลาแค่นิดเดียวนะครับ เรา drop ไปเอาแล้วผม drop ทันไหม ทัน โอเค มา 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 มาพีโกมาแตกพีโกมาแตก ตัวหัวขโมยชั้นดีนะครับ นี่ที่เขาตีเรานี่คือขโมยไปแล้วนะ คือเนี่ยที่เขาตีเราก็คือขโมยไปแล้ว เราต้องวิ่งไล่นะทุกคน มาเร็ว มาเร็ว กล่องเหลือเวลา1นาทีกว่าๆนะครับ เราต้องวิ่งไล่เขานะ อย่าให้เขารอเขาเข้ามาไม่ได้นะ โอเค ถ้าเกิดเขาขโมยไปอ่ะ มันจะเสียเวลานะครับ เพราะว่าเราจะต้องไปนั่งไล่ตีศพนะครับ ไล่ตีซากที่เขาตุยไปแล้วนะฮะ มา อีกตัวหนึ่ง โอเค อีก wave นึง อีก wave นึง ทันไหม ทันไหม อีก1นาที 20 กว่าวิฮะ ไป let's go มา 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 โอเค จบแล้วฮะ พอจบแล้วเราก็ไม่ต้องกังวลแล้วฮะ ของก็อยู่ในนี้หมดทุกอย่างครับผมนี่ แต่จะเสียเวลาแค่อย่างเดียวเลยฮะ เสียเวลาจัดของฮะ ไม่มีอะไรมาก แต่ว่าก็ไม่เป็นไร ก็ดีกว่าการโดนขโมยไปนะฮะ โดนขโมยไปเราก็ต้องเสียเวลาอีกนะฮะ ไม่เป็นไร เราได้อยู่ แล้วเมื่อกี้ผมใช้ของอะไรบ้างวะ ต่อไปต้องเตรียมโบล่าแล้วนะครับผม ก็เตรียมยานี่เลยนะครับ อ๋อ ลืมไปว่ายานี่คู่กับนี่ แล้วก็เอานี่ออก เอาโบล่ามาแทน อ่ะ โอเค ไป หลังจากนี้ก็จะคือลุยต่อนะครับผม ไปลุยต่อ ตรงนี้ยัง เอ้ย อ๋อ ลืมไปว่าหลังประตูนี้มันจะมีของพรีเมียม2ชิ้น นี่ เอ๊ะ ใช่ปะวะ ทำไมผมมาไกลจัง เดี๋ยว ดูว่านี่ เออ นี่หว่า มีของพรีเมียมอยู่2ชิ้นตรงนี้นะครับท่านผู้ชม ปึ๊บ นี่ครับพรีเมียมชิ้นที่2ของเราในวันนี้นะครับผม โอเค แล้วชิ้นที่3ก็อยู่ตรงนี้ เอ้ย ไม่ใช่ ชิ้นที่3อยู่ข้างใน เฮ้ย ได้กระทะ ทุกคน อ้าว ดันมาโชคดีตรงนี้อีก ตรงนี้เป็นกระทะนะทุกคน ข้างล่างกลางนะครับผม เป็นซอยก่อนจะเข้าประตูนะ โอเค โอ้ย วิ่งกันว่อนเลยเว้ยทุกคน นี่ตรงนี้นะครับ โอ้ย ได้กระทะมาด้วยวันนี้ อ้าว ได้เคียวเหรอ อ๋อ ได้เคียว อ้าว ไหนบอกพรีเมียม สรุปพรีเมียมจริงไหมเนี่ย อ้าว พรีเมียมยังไงอ่ะ ผมไม่เข้าใจเคียวมันพรีเมียมยังไงวะ แต่มันบอกว่าตรงนี้เป็นพรีเมียมจริงๆนะทุกคน แต่ว่าไม่เป็นไร เราก็กลับดีกว่า กลับไปสู้กับตัวของหมูป่าดีกว่า โอเคป่ะ let's go เดี๋ยวเราจะไปสู้กับหมูป่าแหละทุกคน ขอกำลังใจหน่อยทุกคนนะครับผมขอคนละ1ไลค์1แชร์นะครับผม เป็นกำลังใจในการทำคลิปนะใครอยาก donate สามารถ donate ได้เบอร์ TrueMoney Wallet เลยนะครับผมและใครอยากได้เป็นแบบ Super Chat อยากให้แชทตัวเองเด้งอยู่ข้างบนก็สามารถกดได้เลยนะครับผม โอเคตรงนี้ก็จะไม่มีอะไรเลยครับผมจะไม่มีคำสั่งใดๆทั้งสิ้นนะวันนี้อาจจะช้านิดนึงนะครับเพราะว่าของมันค่อนข้างที่จะเยอะนิดนึงนะครับมาเราจะไปจับหมูป่ากันทุกคน เติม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 เจ้าหมูป่าน้อยเอ้าแล้วผมดื่มน้ำแป๊บ ไหนอะหมูป่า โอ้ยตัวมันนิดเดียวโอ้ยตัวมันนิดเดียวเดี๋ยวผมเพิ่งเห็น ตัวมันนิดเดียวทุกคน โอ้ยยังมี3ตัวโอ้ยแย่แล้วผมปาพลาด โอ้ยแต่ปาได้อยู่โอ้ยตัวมันนิดเดียวลืมว่าด้านนี้ตัวมันนิดเดียว โอ้ย โอเค ผมปาพลาดไปอันหนึ่งว่ะทุกคนไม่รู้จะพอไหมผมว่าผมต้องอยู่มุมใดมุมหนึ่ง แล้วก็ให้มันมา เฮ้ยแต่ถ้าเกิดอยู่อย่างนี้เราก็จะมองเห็นมันยากนี่ไงมันมาแล้วหนึ่งตัว ยังไงตัวที่สอง โอ้ยอย่ากัดอย่ากัด นี่คือความโหดของเจ้าหมูป่ามันคืออะไรรู้ไหมคือเรายิ่งตีมันนะครับถ้าเกิดเราไม่ล็อกขาแล้วตีต่อเนื่องอ่ะมันจะมีการฮิวนะครับมันมีอันนี้วิอะไรนะรีโคฟนะครับรีโคฟของมันนะครับ มันมีการรีเลือดของมันเองนะครับผม มาแล้วหนึ่งตัวตรงนี้ เอ้ยพลาด อย่างนี้ เดี๋ยวอย่าเพิ่งตี ยังไงล่ะน้อง นี่ผมพลาดไปหลายอันแล้วเนี่ย ดีนะผมเอามา20อัน ผมไม่ได้เอามาพอดีถ้าเอามาพอดีนี่คือผมอาจจะต้องไล่ตีเองนะฮะ โอเคมา ต่อไปใครอยากได้เจ้าหมูป่าก็สามารถเล่นได้นะผมเคยเล่นแล้วสนุกอยู่นะครับผมเป็นตัวแท้งชั้นดีเหมือนกันนะ ตัวแท้งอยู่แต่ว่าแท้งไม่ถึกมากนะ เฮ้ยโอ้ยกระโดดหลบทัน โอเค เห็นไหมวิธีการสู้มันก็ง่ายๆนะครับตีต่อเนื่องนิดนึงนะครับ มา โอเคจบแล้วนะครับผมห้องนี้ก็จะมีของพรีเมียมอีกชิ้นหนึ่งนะครับ อยู่ข้างบนนี่แหละ เดี๋ยวผมหาให้แป๊บหนึ่งนี่มั้ง นี่เลยพรีเมียมชิ้นที่4แล้วปะ ชิ้นที่4แล้วนะครับผมผมหิวอีกโอเคกิน โอเคตรงนี้ก็จะเป็นห้องต่อไปนะครับผมใช่ไหม ใช่แหละถูกแล้วไป let's go ตรงนี้จะไม่มีกับดักนะครับอันนี้ขอให้เป็นกล่องกระทะหรืออะไรเลย ใช่ไหมไม่ใช่ไม่ใช่อีก เฮ้ย2229ทำไมรู้สึกเลขมันจะสวยกว่าปะ ถุงมือใช่ไหม โดยอันนี้330อันนี้ดีกว่า ไปเดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนนี้กันนะครับ จริงๆดันนี้จะมียูนิคอร์นข้างนอกด้วยนะเดินข้างนอกอะแต่ว่ามัน ไม่ออกมาหรือเปล่า แต่ว่ามันก็มีในด่านก็พอแล้วเนาะ จริงๆก็มีในด่านก็พอแล้ว ในด่านก็6ตัวแล้วทุกคนไปนั่งปั๊มเอาก็ได้ ด่านนี้มันง่ายนะครับผม ได้ trophy ของ อะไรนะ แนนซี่น้องแนนซี่ มันชื่อว่าอะไรวะเพชรทารุดอนเหรอ โอเคต่อไปเป็นของเทคหลักนะครับ ของเทคหลักก็คือชิ้นนี้เลยนะครับผม นี่ครับได้เป็นโล่เทคนะครับผมข้างหน้านี้จะเป็นห้องของตัวไอ้นั่นนะ อะไรนะ ผมจำชื่อไม่ได้เล็บยาวเล็บยาวเล็บยาวนะครับ เจ้าเล็บยาวเฮ้ยผมอยากรู้ว่าเล็บยาวมันโดนไอ้นี่คล้องได้ไหม อุ้ยตัวเล็กนิดเดียวด้วย เฮ้ยเกือบโอ้ยมี4ตัวเหรอ เฮ้ยอ๋อโอเคโบล่าใช้ไม่ได้ว่ะทุกคน ต้องยิงสดนะไม่เป็นไรตัวนี้น่าจะยิงสดได้อยู่ ทุกคนแล้วคนที่เล่นบูตอนนี้จะทำยังไงอ่ะดูดิมันมีตั้ง4ตัว ทุกคนทำไงอ่ะ คนที่เล่นบูตอนอ่ะมันต้องไล่ยิงยิงเหรอไม่มีสูตรในการสู้มันจริงๆเหรอทุกคน ทุกคนไม่มีสูตรจริงๆเหรอ เฮ้ยมันรู้สึกเล่นยากไปไหมอ่ะ โอ้โหแล้วทุกคน คือเป็นดันที่ อยากให้ทุกคนมาเล่นนะแต่ว่า พอมาเจอเจ้าเล็บยาวมันรู้สึกแบบ เฮ้ยมันไม่ค่อยได้ว่ะทุกคน มันยากไปอ่ะบอกว่าด่านเล็บยาวมันยากไปอ่ะ คือไม่คือใช่ว่าจะโดนคือใช่ว่าแบบถามว่ามันยากไหมมันยากอยู่นะสำหรับที่เราต้องวิ่งตีเรื่อยๆแต่มันเวฟเดียวไงมันก็ยังดี มันดีแต่รู้สึกว่าแลกกับการที่ต้องมานั่งวิ่งยิงมันรู้สึกว่า ไม่ค่อย work นะผมว่าโอเคก็น่าจะจบประมาณนี้นะครับวันนี้ก็เดี๋ยวเราจะไปสู้บอสก็จะจบแล้วนะครับเจอบอสด้วงเนาะโอเคผมขออนุญาตออกไป save สักครู่แล้วกันนะครับผมโอเคครับไปกันเลย โอเคครับผมท่านผู้ชมหลังจากที่เราไป save มานะก่อนเข้าห้องบอสเราก็จะเข้ามารับเป็นตัวของ Weekly Dungeon นะครับผมแล้วก็จะกินเป็นตัวของยาตีแรง และยาตีแรงผมอยู่ไหนอ๋อนี่ยาตีแรงนะครับผม วันนี้ยังได้กระทะมาเนาะลงดันมาผมยังได้กระทะมาติดตัวกลับบ้านด้วยโอ้โหถือว่าเจ๋งในระดับหนึ่งเหมือนกันนะครับ โอเคไปเดี๋ยวเราลงเลยดีกว่านะครับผมไม่พูดพร่ำทำเพลงละ นะครับผมเป็นตัวของเจ้าด้วงนั่นเองนะครับผมปะ โอ้มันร้องใหญ่เลยเว้ย มาแล้วแหละผมว่านู่นๆมานู่นแล้ว เดี๋ยวเราไปที่ต้นไม้กินคนเราเหมือนเดิมนะครับจริงๆตรงนี้มันก็เล่นได้นะแต่ว่าจะค่อนข้างที่จะนานนะครับเนี่ยเห็นปะ มันเล่นได้แต่ว่ามัน ค่อนข้างที่จะนานต้องยิงต้องขา ซึ่งถ้ายิงขา มันก็ไม่ลดเท่าตรงยิงตรงก้นมันอะผมว่าไปตรงนู้นดีกว่า มาแต่ตรงนี้จะระวังแสบตานิดนึงแค่นั้นพอนะครับมันไปไหนแล้ววะ มายัง มาสิ มาสิ มายังมาแล้ว มันหันหลังเมื่อกี้ผมเห็น มันต้องให้มาต้นเนี้ยต้นนี้ต้นเดียวเลยทุกคนเพราะว่าต้นนี้ต้นเดียวมันน่าจะใกล้ที่สุดละ มา เข้ามาเข้ามาเข้ามา ยังอยู่อ๋อเรียบร้อยฮะ มา ก่อนน้องใจเย็นไปไหนอ่ะ มาดิ มาดิโอ้มันไม่ติดว่ะทุกคนมันไม่ติดบั๊กว่ะ เฮ้ยแต่เรายิงก้นได้โอเคมันหันหลังไว้มันหันหลังไว้ ถ้าเกิดเราโดนตีผมไม่เคยโดนมันตีเลยทุกคน ทุกคนเคยโดนมันตีไหมมันทีเดียวนอนปะ แบบนอนแบบตุ้ง เท้งเต้งหรือเปล่าแบบ มัน ตุยหรือเปล่าถ้าโดนตีทีเดียวหรือยังไงผมไม่รู้ผมไม่เคยโดนมันตีเลยจริงๆผมลองไหมถ้าเกิดผมตุยก็คือทุกคนน่าจะสู้ไหวอยู่แล้วอะ ลงมาน้องหรือว่ามีคนเคยโดนตีไหมงั้นคอมเมนต์ให้ผมก่อนละกันถ้าเกิดว่าไม่งั้นเดี๋ยวผมต้องมาทดลองให้ดูนะครับว่ามันโดนตีทีเดียวล้มไหมหรือแบบ ตีทีเดียวแบบว่าลงไปนอนหรือเปล่าหรือยังไงนะฮะ จริงๆใช้ดาบฟันก็น่าจะง่ายเหมือนกันนะเนี่ยมันบั๊กแล้วเรียบร้อยเนี่ย มันต้องถอยหลังเดินอย่างเดียวนะผมว่า เฮ้ยทำไม ผมตาภาพเป็นแบบนี้นานจังเมื่อไหร่จะหาย นี่ไงโดนไปดิโดนไปดิยิงไปข้างหลังครับไม่มีกระดองหุ้มก็โดนยิงนี่ครับผม ยังไงวิ่งมาทางนี้ดิวิ่งมาทางนี้ไปนู่นไปนู่น อะไรของมัน เหลือ 4,000 กว่าครับผมมา สู้ง่ายๆเรียบร้อยฮะ โอเคนะครับผมก็จบไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะโอเคเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะว่า จะยังไงต่อเนาะเพราะว่าตัวของ ม้าไฟอ่ะเรายังไม่ได้ด้วยผมก็ยังหาพยายามหาอยู่แต่มันก็ไม่ได้สักทีอะผมก็เริ่มจะรู้สึกมีการท้อแท้กับการหาม้าไฟ <laughs> โอเคครับผมท่านผู้ชมถ้าเกิดคลิปนี้นะครับมีประโยชน์อย่างไรหรือว่ามีเทคนิคดีๆนะครับมีสาระดีๆต่อท่านผู้ชมก็อย่าลืม กดไลค์นะครับกด Subscribe ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆคลิปที่มีสาระจาก YSNDP นะครับผมและถ้าเกิดใครอยากโดเนทหรือใครอยากเป็นกำลังใจนะครับสามารถส่ง Super Chat นะครับกดคำว่าขอบรูปหัวใจนะครับแล้วก็จะมีคำว่าขอบคุณนะครับสามารถกดตรงนั้นเป็น Super Chat เป็นกำลังใจในการทำคลิปให้ผมได้ด้วยนะครับผมเป็น Super Chat เนาะก็คือก็จะมันก็จะต้องมีขั้นตอนอะไรหลายๆอย่างนะครับลองไปดูกันเองละกันเนาะเพราะว่าแบบมีคำว่าขอบคุณมากว่าขอบคุณคลิปนี้มันเป็นยังไงนะครับแล้ว Super Chat แชทของท่านผู้ชมก็จะเด้งขึ้นเป็นระดับต้นๆของคนอื่นนั่นเองนะครับผม ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ก็ขอขอบ วันนี้ YTP ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับถ้าเกิดมีคลิปใหม่หรือมีเทคนิคอะไรเดี๋ยวผมก็จะอัดมาแล้วผมก็จะมาบอกท่านผู้ชมนะครับผมวันนี้ YSCP ขอตัวลาไปก่อนครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับจะเป็นคลิปอะไรนั้นอย่าลืมกดติดตามด้วยล่ะวันนี้ YSCP ขอตัวลาไปก่อนครับผม See you again ครับบ๊ายบาย